ปลาตาหน่อไม้น้ำปลาตากุ้ง ซอสซีอิ๊วเต้าเจี้ยว
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว นั่นไง โดนไหม
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมและสมหมายแตกเช้านี้หลังจากออกกะมาผมก็จะลัดเลาะหาเช็คหมายนะครับ เหยื่ออ่าผมก็จะใช้เป็นกบยางค่ายโคราชานี่แหละครับแต่ว่าจะใช้ตามสถานการณ์เลยตามสภาพหมายนะครับ อุปกรณ์ก็เป็นเซตนี้นะครับเนี่ย เซตเดิมเลยอ่าสาย พี สอง วัยรุ่นตีปลา โอเคครับเวลาน้อยลุย
ท่านมีความสนจิตสนใจนะครับออกมาดับฝักมือเรียกรถบริการขายปลาเราได้เลยนะครับ วันนี้ทางด้านน้ำปลาตาปลาไส้ตันนะครับจะเป็นด้านน้ำปลาตาหน่อไม้น้ำปลาตากุ้ง ซอสซีอิ๊วเต้าเจี้ยวเกลือเอ็กซ์ป่น ถ้ามีความสนจิตสนใจนะครับออกมาดับฝั่งตะวันตกยกมือเรียก รถบริการขายน้ำปลาตาปลาไส้ตันนะครับจะเป็นทางด้านน้ำปลาตาหน่อไม้น้ำปลาตากุ้ง ซอสซีอิ๊วเต้าเจี้ยวเกลือเกลือป่นนะครับ ถ้ามีความสนใจออกจากฝั่งตะวันตก ยกมือเรียกรถบริการขายน้ำปลาเราได้เลยครับ วันนี้ทางด้านน้ำปลาตาหน่อไม้น้ำปลาตาปลาไส้ตัน ครับป้านาบันไดนะครับวันนี้ทางด้านปลาปลาปลาไส้ตันนะครับปลาตาไม้
ความสนจิตสนใจนะครับออกประดับฝักมือเรียกรถบริการขายน้ำปลาของเราได้เลยนะครับ วันนี้ทางด้านน้ำปลาตาปลาไส้ตันนะครับจะเป็นทางด้านน้ำปลาตาหน่อไม้น้ำปลาตากุ้ง ซอสซีอิ๊วเต้าเจี้ยว
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
น้ำปลา
เช็คหมายนะครับ เป็นหมายที่ ไม่เคยมา <laughs> เลยลองตีไปก่อน แต่ไม่รู้มันจะข้ามไปได้หรือเปล่า ไม่รู้ครับ อ่า นี่ไซส์นี้ครับ แต่ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะ ตัวนี้นะ ถ้าอ้วนๆน่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ไม่อ้วนเท่าไหร่ครับ กัดเป็นเจ้ากบยาง S สาม นะครับ สีเทาตัวนี้ เสียงใบลั่นนะครับ ยังใช้งานได้ผลดีนะครับ เดี๋ยวหยิบออกมาใช้บ้าง ช่วงที่แล้วใช้แต่ เจ้ากบไฟนะครับ อันนี้ผมก็เลยลองหยิบออกมาใช้ก็เอาเรื่องเหมือนเดิม อ่า การเข้ากัดรอบแรกรู้สึกว่าจะกัดไม่โดนแล้วก็ซ้ำอีกหรือยังไงนี่แหละ ผมว่าจะเดินไปตี ริมสุดนู่นเลยนะ ไม่รู้จะข้ามไปได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวปล่อยดีกว่า ผมว่าไม่ค่อยอ้วน ปล่อยดีกว่าครับ ไป ขอบคุณที่มากัด โอเค เดี๋ยวหาตัวที่มันอ้วนๆครับ เดี๋ยวลุยต่อ อุ้ย ดันแล้วดันแล้ว ดันแล้วดันแล้ว นั่นไง โดนไหม นั่นไง โดนไหม ส่งไปเลย อุ้ย โอ้โห อย่าเพิ่ง กัดอย่างกับตัวใหญ่ เจนฟังนะครับมันมืดนะ บับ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  เรียบร้อย นี่ทะลุปากล่างนะครับ ไซส์นี้ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นสีลิมิเต็ดนะครับ อ่าปลาช่อนไซส์นี้ ก็มีอาการให้เห็นนะครับไม้ก่อนหน้านี้ก็ซ้ำไปอีกไม้เดียวเรียบร้อยเลย บับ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 ตุ่ม โอเคเดี๋ยวลองซ้ำใหม่นะครับ เช็คหมายผมไม่เคยมาหมายเนี่ย <laughs> เห็นน้ำมันสวยดีก็เลยลองตีดู โอเคครับเดี๋ยวลุยต่อไว้ตัดมันทุกหมายสื่อรถ อยู่ปะวะ ใจใหญ่มาก ใบลั่นๆนะครับ โอ้มืดตึ๊บเลยต้องเปลี่ยนฝั่งครับ อ่า นี่ ไซส์นี้นะครับ กัดเป็นเจ้ากบยาง S สาม ใบลั่นๆนะครับ ทนไม่ไหว รู้เรื่อง ก็ตีส่วนมาก ที่ผมลองตีแล้วมันจะกัดอยู่นู้นเลยแล้วแล้ว ชายชายต้นข้าวครับเพราะว่าแต่ก่อนมันรกนะ ผมเคยขี่ขับรถผ่านอยู่แต่ก่อนมันรกแล้วก็ เหมือนเขาจะปั่นปั่นแค่เนี้ย เรายังไม่ได้ปั่นต่อนะครับผมก็เลยลองดูมีตัวกัดก็เลย ลองตีมา โอเคเดี๋ยวลองที่เดิมนี่แหละครับ ลุยต่อ S สาม ไปพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ อ้าวไปไหนครับ เสียงใบลั่นๆนะครับ อ่า เปลี่ยนฝั่งครับมันจะมืดๆหน่อย เสียงใบลั่นๆนะ อ่านี่ครับไซส์นี่เสียงใบลั่นๆนะครับกับช่อนนา กัดเป็นเจ้ากบยาง S สาม นะครับนี่ใบพัดแยก นี่ครับ ไซส์นี้ ทนไม่ไหวแล้วครับตามมากัดใกล้ๆเลยผมก็ส่งไปเลย นะครับสายกำลังค่อยๆวิ่งผมก็งัดสวนโอเคเดี๋ยวลุยต่อครับ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า กัดดุ กัดดุ มือตึบเลยจะเปลี่ยนฝั่งหน่อยครับ ดันน้ำอยู่หลายทีใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับกัดดุนี่ครับไซส์นี้ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นสีลิมิเต็ดนะครับบ๊อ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 บตูมนะครับเรียบร้อย ส่งสายให้เลย <laughs> สายกำลังค่อยๆวิ่งผมก็งัดสวนนะครับ เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวลองซ้ำใหม่ที่เดิมนี่แหละ ไวตั้นมันทุกหมายสื่อรถ โอ้โห เกือบส่งไม่ทัน กัดกระชากเลยครับ เกือบส่งไม่ทันนะ ไม้แรกดันน้ำไม้สองเรียบร้อย อ่าบ๊อบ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  นี่ครับไซส์นี้อ้วนๆเลย กัดปิ้นเจ้า งูหนามไวตันนะครับสี limited ตัวเนี้ย บ๊อบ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 เรียบร้อยเลย ไม้แรกดันน้ำไม้สองเรียบร้อยเลยฝนก็ลงเม็ดนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวลุยต่อฝนลงเม็ด ช่อนนาพาเพลินเดี๋ยวลุยต่อครับไวตันมันทุกหมายสื่อโหลด บ๊อบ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 นะครับ เครื่องบินไปก่อนครับ <laughs> เสียงดังเหลือเกิน ก็นี่ครับไซส์นี้ ไซส์โอเคนะครับนี่ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นสีลิมิเต็ดนะครับตัวนี้ ตามมาซัดใกล้ๆเลย บ๊อบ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  ตูมนะครับ ตอนแรกผมเห็นมันกัดลูกปลาอยู่นู้น ส่วนมากอะ มันจะมีเสียงกัดลูกปลาอยู่ตามชายข้าวนะครับแต่มันไกลระยะค่อนข้างไกลตีไม่ค่อยถึง แต่กรนี้ก็ดีพอนะครับลมก็มา โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับไวตั้นมันทุกหมายสื่อรถ ก็โอเคครับ จะได้เวลากลับแล้ว เนี่ยครับผลงานเจ้างูหนามไวตั้นแล้วก็เจ้า S สาม นะได้มันเหมือนเดิมนะครับ อ่า ผมไม่ได้เอาน้ำเข้าไปด้วย ก็เลยออกมาไวหน่อย ลมด้วย นะครับ หลักๆผมก็จะใช้เป็นเจ้างูหนามไวตั้นสีลิมิเต็ดนะครับแล้วก็จะมีเจ้า S สาม บ้างก็ได้มันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกลับแล้วครับ สวัสดีครับ